สวัสดีครับพบพ้อกันเช่นเคยครับกับหลากหลายสไตล์เก่งกาจครับผมเอาล่ะครับมื้อนี้อยู่กับเซียนล็อกหวยเช่นเคยครับงวดประจำวันที่1มีนาคมพุทธศักราช2563ครับ เอาล่ะครับสำหรับช่วงนี้เซียนกำลังล็อกเลขอยู่เดี๋ยวพาพี่พาน้องฟังและชมไปพร้อมๆกันในสไตล์ของเซียนในการล็อกหวยครับ นี่ได้มาแล้วนะครับสำหรับงวดนี้ครับเลขเด่นนะครับเด่น7รอง2ฟังอีกรอบนะครับเด่น7รอง2ครับ นี่ครับได้มาแล้วครับสำหรับคู่ดับครับ คู่ดับล่างแม่นนะครับคู่ดับล่างแม่น ได้แก่ 03 34 45 04 35 46 05 06 36 และ 56 ครับคู่ดับล่างแม่นนะครับ ส่วนเลข5ตัวนี้คือเลขที่จะมาแน่นอนทั้งล่างทั้งบนแต่จะมา1หรือ2ตัวเท่านั้นนะครับ ฟังดีๆนะครับเลข5ตัวที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้คือเลขที่จะมาแน่นอนทั้งล่างทั้งบนแต่จะมา1หรือ2ตัวนะครับได้แก่5 7 3 2 0 5 7 3 2 0ครับ หวยล่างงวดนี้เด่น7รอง2กัน8เด่น7รอง2กัน8นั่นหมายความว่าหวยล่างงวดนี้ถ้า7หรือ2ไม่มานั่นคือ8มาแทนแน่นอนครับ
คือตัวเด่นตัวรองคือ2แต่ถ้า7กับ2ไม่มาคือมา8แน่นอน
เลขเด่นล่าง มาแน่นอนล่างบน คู่ดับล่างแม่น วันที่1มีนาคม 2563 นี้ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆกันทุกๆท่านและขอให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ